ครับอยู่กับช่อง โมดิฟาย บาย บีบี แชลแนล นะครับ วันนี้มาอัปเดต 70G เครื่องพังนะครับ เครื่องน็อก นี่ก็ทีมงานกำลัง ตอก ใบมีดนะครับ ตอกหมุดใบมีดใหม่นะครับ เครื่องพัง เพลาเราลิ้นขาดนะครับเพลาลูกเบี้ยวเครื่องขาด แล้วก็น้ำมันรั่วออกมาตรงนั้น เมื่อกี้รันอินแล้วน้ำมันรั่วออกมาตรงนั้นนะครับ ตรง หลังเพลาลูกเบี้ยว นี้ก็ได้โอกาสเปลี่ยนสายพานนะครับ ได้โอกาสเปลี่ยนสายพาน ที่ทำนะครับ ที่ทำก็เปลี่ยนแหวน เปลี่ยนแหวน เปลี่ยนขาตะเกียบนะครับ ขาตะเกียบงอนะครับ เพราะว่า เพลาลูกเบี้ยว มันขาด เครื่องร้อนนะครับ สาเหตุที่เครื่องร้อนก็ วาล์วน้ำมันเสียนะครับ วาล์วน้ำเสียและทีนี้มันทำให้น้ำไม่วนนะครับ มันก็เลยเพลาลูกเบี้ยวมันก็เลยติด เครื่องก็เลยพังนะครับน็อก นะ รออะไรจากศูนย์นะครับ รออะไรจากศูนย์ ตั้งหลายวันนะครับ ตั้งหลายวันมัน ไม่ได้นะครับ เพราะว่า รถคันนี้เราซื้อมือสองมาเราไม่ได้ซื้อจากศูนย์นะครับ เขาบอกว่าเราก็ไม่ใช่ช่างนะ ไม่ใช่ลูกค้าเขานะครับ เขาก็เลยไม่สั่งของให้ว่างั้นครับ ก็เลยเสียความรู้สึกนิดนึงนะ อันนี้บ่นนิดหน่อยนะครับ พอมาถึงวันเสาร์อาทิตย์นะผมว่าง ผมก็เลยไป ถามร้านนะครับ ถามร้านแถวนี้ ก็เลยไปได้ อยู่ พังโคนนะครับ ร้านไทยพาณิชย์พังโคนนะครับ โทรไปถามก่อน ก็เลย รถวิ่งไปเอานะครับ เพลา ราวลิ้นเพลาลูกเบี้ยว1ชุด แล้วก็ ตัว แหวน เปลี่ยนแหวน ปะเก็นฝาสูบ เกนหน้าเครื่องนะครับ เกนหน้าเครื่อง เกนท้องอ่าง แล้วก็หลายรายการนะครับ หมดไป10,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 20,000 นะครับ อันนี้ไม่ได้เสียค่าช่างนะครับ ประกอบเอง หรือเองประกอบเองนะครับ นี้เล่าเป็นประสบการณ์นะครับ <coughs> ถ้าเราไม่เป็นช่าง ไม่ใช้บริการศูนย์นะครับ เขาก็ จะประมาณนี้นะครับ ผมก็เลย ไม่ได้ เอานะครับของศูนย์เพราะว่ารอหลายวันแล้วนะ รอหลายวันแล้วมันไม่ไหวครับเพราะว่า 4-5 วันข้าวเหลือ นา3 บิ่งเล็กๆเองนะครับมันไม่เสร็จนะครับเสียความรู้สึกนะครับ รอตั้งหลายวันครับ พอไปทวงจริงเขาบอกว่ายังไม่สั่งนะ ไม่ใช่ลูกค้าแล้วก็ไม่ใช่ช่างนะ เขาว่าอย่างนั้นนะครับก็เลย เขาคงไม่ง้อเรานะครับ เราก็เลย ไปหาอะไรเองครับมันก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่นะ ลูกสูบแหวน นะครับ แล้วก็หมดไป10,000 กว่านะครับ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับถ้าทำกับ รถเกี่ยวต้องใจเย็นนะครับนี่ ก็ยังต้องกลับไปทำงานต่อแล้วครับ ประกอบเครื่องเสร็จแล้วก็รันอินไว้ก่อนนะ เผื่อน็อกนะตัวเครื่องจะน็อกนะ เอาจะรันอินสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วก็เร่งดูเกี่ยวดู ครับ ดูว่าน้ำมันรั่วอีกไหม ถ้าไม่รั่วก็ โอเค นี่ครับการทำงานของสายพาน3 เส้น ให้ดูอีกรอบ อันนี้มีคนถาม ว่าผมทำขายชุดเท่าไหร่ ผมไม่ได้ทำขายนะครับตัวนี้ผมทำไว้ใช้เอง แต่ก็ ถ้า FC อยากทำก็ทำ ซื้อโมลี่12 นิ้วล่องคู่มาแล้วก็กลึงตัวเดิมทิ้ง แล้วกลึงตัวใหม่ใส่นะครับกลึงถิ่มเลยครับพี่น้อง ตัวบนก็เนี่ย ซื้อร่องคู่มา แล้วก็มากลึงใส่ ไปทำที่โรงกลึงครับหาระยะ นะครับ มันก็หมดไม่เยอะนะครับ 2,000 กว่าบาท แต่เราจะเสียเวลาวิ่งไปลงกลึงนะครับแต่ถ้าซื้อเขาก็ 7,000 กว่า 7,500 นะก็พร้อมใส่เลยก็ ถ้าใครนั้นก็ทำเอานะครับ ถ้าใครไม่สะดวกซื้อก็ทำเอาถ้าใครไม่สะดวกทำก็ซื้อเอานะครับอันนี้ก็มีคนถามนะครับว่า ทำ ขายไหม <laughs> ผมก็ไม่ได้ทำขายนะครับ ก็ ทำมาใช้ทำเป็นแนวทางให้ FC นะครับ นี่ใส่ลูกปืนเป็นปลอกแล้วเนี่ยมันก็ ใช้ดีนะครับมันก็ไม่เอียงไม่อะไรนะ มันก็ยังอยู่ รูปแบบเดิมอยู่ไม่เอียงนะ ก็เด้งดึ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 งนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นลูกปืนตัวข้างในข้างล่างโมเล่ก็เป็นลูก ก็ลองทำดูครับไม่ เสียหายอะไรครับ แต่อย่าทำตอน หน้างานเท่านั้นแหละนะครับ โมลี่ร่อง3ร่องนะหัวนวดตัวเดินก็มี FC ทักเข้ามา รถยังไม่ได้แต่งใช้ตัวไหนดีนะครับ ถ้ารถยังไม่ได้แต่ง ไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ นั่นก็ใช้ เขาเรียกอะไรสเปคเดิมก็คือ ไม่ต้องทดรอบนะครับแต่แค่แปลงสายพานเป็นร่อง B เฉยๆนะครับ อันนี้ฝากเป็นแนวทางนิดนึงคือถ้ารถทดรอบนะครับ มี FC บางท่าน นำโมเล่ ซื้อโมเล่กับผมนี่แหละผมสั่งรอให้ไปใช้แล้วมันไม่ใช้ไม่ดีเหมือนกันทดรอบแล้วมันไม่โอเคครับ การที่เราจะทดรอบรถนะครับแล้วเกี่ยว นะครับรถเกี่ยวนะครับมันทำงานหนักนะครับการที่จะทดรอบนะ ตู้ต้องเบาให้พอปากต้องคล่องท้ายต้องโล่งนะครับ ถ้ามันไปติดจุดใดจุดหนึ่ง มันจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับ การทดรอบ ตู้ต้องเบามากนะครับตู้ต้องเบาสุดๆเลยล่ะปากต้องคล่องที่สุดนะครับอย่าให้มันติดขัดอะไร นะครับมันถึงจะไปได้นะครับถ้ามันติดมันขัดแล้วมันไม่ได้หรอกครับ นะครับอันนี้ฝาก FC นิดนึงนะครับ ถ้าเกี่ยวไปแล้วมันโหลดมันอะไรนะครับมันจะความร้อนมันจะขึ้นนะครับรถถ้ามันหนักนะเพราะว่าเราเกี่ยวรอบต่ำใช่ไหมครับ เกี่ยวรอบต่ำเราต้องระบบ มันต้องสมบูรณ์นะครับมันต้องสมบูรณ์คนขับก็ต้องมีประสบการณ์ถ้ามันหนักมันอืดนะครับแต่งนะครับเราทดแค่รอบ เครื่อง มันยังไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ถ้าบางค่ายที่ดังๆเขาแต่งมานะครับ เขาแต่งสุดนะครับสุดจริงเป็นหมดเป็นแสนนะครับอันนี้ทดแค่รอบ โมเล่ 7,000 กว่าบาทนะครับอยากให้มันวิ่งเหมือนของเขามันคล่องเหมือนเขามันก็คงไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าเราควรทำอะไรมันควรจะแต่งอะไรมันดีไหม ดูอะไรมันดีไหมนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คงจะได้ทำ ตัวขับใหม่ตัวข้างหน้า คงได้ใส่อันใหญ่นะครับเพราะว่ามันมาฟรีตรงนี้นะเวลาเจอข้าวล้มมันจะมาฟรีตรงนี้อันนี้เพิ่งใส่สายพานล่องฟันไปนะครับมันไม่หมุนนะครับมันไม่ค่อยหมุนนะมันพื้นที่จับสายพานมันไม่พอนะครับมันกำลังมันไม่พอมันต้อง ทำตัวนี้ใหญ่ๆขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วครับแล้วก็มาเพิ่มสเตอร์ตัวนี้เอานะครับ เพิ่มสเตอร์ตัวนี้ไปกลึงสเตอร์ตัวนี้มาเอานะ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่า กำลังฉุดแรงฉุดของตัวนี้มันไม่พอนะครับ นะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นประสบการณ์นะครับ FC หลายๆอย่างนะครับเราก็ต้องใจเย็นๆรถเกี่ยวมันไม่เหมือนรถอย่างอื่นนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีครับ